EFM เปย์ DAY
EFM ศุกร์เปย์DAY
ไป
ทำไม intro ยาวๆ
ห้าหกเจ็ด ไป
เออ
หัวฟาดหัวพี่ดาว
ทำอะไรอ่ะพี่ก๊อฟ
ก็คือว่าวีคที่แล้วอ่ะเต้นจนกระโปรงขาดไปหมดเลย ก็เลยต้องซ่อม
ทำไมถึงเลือกชุดนี้คะ
ก็คือชุดนี้นะคะมันเป็นบ่งบอกถึงความรุ่งเรืองแล้วมันที่สำคัญมันคือทองแล้วเราก็แบบดอกทอง
นี่ก็จะเป็นชุดต่างๆนะคะ ก่อนที่เราจะทำการโชว์ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็จะเปลี่ยนกันตรงนี้เลยนะคะ
เรายังไม่มีแฟนตัวเป็นตนเราสามารถรักใครได้หลายคนในเวลาเดียวกัน
เออ
ตึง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  พ่วงพ่วงพ่วง พ่วงพ่วงพ่วง
พร้อมไหมครับ
ถ้าถ้าด้านเต้นพร้อมค่ะ
ถ้าด้านอื่น
ไม่พร้อมค่ะ น้อง
จะเบรกแล้วค่ะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหม
หน้าแดงเลยค่ะ
ไปเลิกถ่ายเลยได้แล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เออเป็นแบบเป็นแนวเหวี่ยง
ทุกคนมามุมกันเร็ว
ทุกคนจะให้เต็มที่จะให้มีความสุขผิดไม่ว่าการ ซีนมันต้องเลิกแรงยิ้ม
ทำให้ได้ดีที่สุด
เอาไง
เปเด EFM เปเด
สวัสดีค่ะยาย
ตกใจจังเลยนะคะ
ธนาคารกรุงเทพทุกสาขากองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กดแปด
ไม่ใหญ่ไปปะวะ แล้ววิงวอนอยากให้ชมด้วยนะ เพราะว่าวันนี้มาครบองค์ประชุมเลยไป
ฉันรู้ว่าพวกนางซ้อมอย่างนี้
น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวย ดูสิยังสวย
EFM ศุกร์เปย์DAY